ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเบิ่งก็จะหว่านแหอีกแล้วมื้อนี้ อยู่หนองบัวหางนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ เป็นจังไดก็เจ้าสิหมานอยู่บ่ มื้อนี้ แต่ก็เจ้ามายามใดก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องไอ้หนองอันนี้
เมียงมันทำเนาะ
ปลาดุกปลา เข่งปลานั่นพอได้อยู่ ก็เจ้าก็ได้ เจ้ามากัน 6-7 คนมื้อนี้
แม่นหยังกัดหลัง
เอาแห่มานำอยู่มื้อนี้ก็ได้กูแลถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อน จังสิลงหวาน
เจ็ดยังเก็บปลาดุกบ่
พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน หามุมตั้งกล้องบ่ได้ดอกพี่น้อง
แม่นปีงอยู่กัดหลัง
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเป็นได้ใดก็ได้หมานบ่หมานก็ได้ลองเบิ่ง ลองเบิ่งดู
มันนั่นถึงยืนมันก็หนีดอกจริง
ไอ้มาเบิ่งกันนะ เอาหมด โอ้ หมดเลย จังได๋ฮุบเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่หุบตัว
บ่ยอมมุด
มันมีแต่มันหนี
โอ้ <laughs> มันมีแต่มันติ โอ้เอาตัวเดียว
มันมีตัวอยู่แค่นี้พวก
เอาเทื่อละตัว
เนี่ยนี่ปลาปิ้งสวย ปิ้งเสียงปลากระเดือด ปลากระเดือดนี่แล้ว
ปิ้งปลากระเดือดแล้วปลาข้อมันนานสุก
ปลาข้อนั่นสุกตัว ก็สิว่ามันมีแต่มันนี่ตัวสิพ่อนี่
เอา
แต่พวก
เอาบานนี้ เผื่อสิปลดแล้วบานนี้ มันพันคัก พันขึ้นมาเอา
พันไว้
ฮุบขึ้นมาเลย
สิเบิ่งอยู่บ่อ้าว
เอาอันนี้หันมันก็โอเคแล้วนะตัวรุ่นนี้ ได้การอยู่ดอกเอาใส่ข้องมันก็น่ะ จน
นั่น
อันนี้
ล็อกนั่น
ผู้เฒ่าบ่กล้ามุดเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าบ่อยากมุดหุบแห่ขึ้นมาเลย เอาลองมึงดูปลายัง
ขึ้นมา
เอามาเบิ่งก่อน
ว้ายมาแม่มีแม่ข้องนี่
จับได้แล้วบ่
แค่นั้น
ไปหัวใจแล้ว แล่นไว้แต่บนลึดๆๆอยู่ดิ
บักใหญ่บ่หั่น
ทำงานเหมือนกันบ่
โอ้เอาสัตว์
กำหัวกับโคโลอยู่ด้วยล่ะ
เอา
มันละคัก
ปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่นี่
ตัวปลาเข็งตัวปลาเข็ง
โอ้ เอาปลาเข็งก่อนเนาะ เอา ยังปลาค่อบาดนี้
โอ้ย ยูทูบเบอร์บ่เป็นข้าวเรื่องมื้อนี้นั่ง
ตัวทำลายแผนตัวนี้นะ โอ้ ตัวทำลายแผนตัวนี้
มา ตัวใดเอาขึ้นมาเบิ่งดู
นี่ตัวนี้
อ๋อ อันนี้สั่น ก็ไข่อยู่อันนี้สั่น เอ้ย อันนี้ปลาค่อเลยบัดนี้ เออ ก็ปลาค่อแหละเนาะ <laughs> ปลาดุกอันนั้น <laughs> เอ้ย โอ้ย ปลาดุกมันงามเลยหนองนี่ ตัวมันบ่มีตัวน้อย
มือเขาพ่นแล้ว ปลาบัวพุ่นครับ
พุ่น ตัวปลาดุก ตาสะอ่อนอยู่ใด พุ้นน่ะ เอ้ย เออ ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้ปลาดุกหั่น
ผมพื้นหัว มันจะเดือ อย่ามึน บอกแล้ว อยู่ซื่อ
กัดมือพร้อม
บาดนี้พี่น้อง ฮอดเวลากินข้าวเที่ยงแล้วบาดนี้ ปิ้งปลาแล้วบาดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาแซ่บๆ ได้มื้อนี้ โอ้ย ไฟลุกขนาด
เอ้ย
โอ้ เอาละแม่
จะแนะนำก็บ่ได้
เขี่ยออกเลยหั่นน่ะ มันไหม้แล้วหั่นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งหลายได้มื้อนี้ พุ้นน่ะ
นั่งอยู่ซื่อบ่คือได้ปลาปิ้งหลาย
โอ้ อันนั้นก็กำลังปิ้งพุ้นน่ะ
เคาะหัวเอาโลดแล้ว
เออ แล้วพอได้ปลาปิ้งเนาะ
บุญได้บ่ทัน แม่นบ่ เคลื่อนแท้เลย
เอา เสียบบาดนี่ โอ้ย ปลาบู่ ปลาบู่ ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ปิ้งหลายดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอกินอยู่ดอก มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ พุ้น ปลาบู่ก็ได้ พุ้นน่ะ ปลาเข็งใหญ่ เอ้ย มา มา มาพี่น้อง คัก มื้อนี้ก็ได้ มากินข้าวปลานำกัน พุ้นน่ะ อุ้ย เอ้ย คักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พุ้นน่ะ ได้การปิ้งปลาพี่น้อง มาได้ มาได้พี่น้องเอ้ย
เก็บของเก็บอัน
มาเด้อ
รถไว้เพิ่นแล้ว
มาแซ่บๆ นำกันเด้อ คนบ่หลายได้มื้อนี้ หกเจ็ดคนหนึ่งมื้อนี้ แต่ก็ปิ้งปลาหลายมื้อนี้ มา มา มาพี่น้อง งานพี่น้อง ได้การแล้วได้บาดนี่ พุ้นน่ะ เริ่มสุกแล้ว
แห่พระเนาะ
พุ้น พุ้นน่ะ
เตรียมตัวไปแห่พระมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ปิ้งปลาพี่น้อง มากินข้าวปลาอีกมื้อนี้ก็ได้ พี่น้อง เอากินม่งนี่นะ โอ้ ฮ่มคักขนาดนี้ เอาฮ่มมื้อนี้ กินอยู่ฮ่ม โอ้ย ได้การม่งนี่ ฮ่องขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย คัก มาหีมาหีมาพี่น้อง มาบาดนี่ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ เอ้ย ปิ้งปลาอยู่ในฮ่มเลยมื้อนี้ พุ้นน่ะ ฮ่มไผ่ กินในฮ่มไผ่พี่น้องเอ้ย เข้าท่ามื้อนี้
ยังบ่ทันมีหยังกินได้ของเลย
ได้การอยู่ ได้การอยู่ มา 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 แซ่บๆ นำกัน มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้ลงอีกได้นี่
นี่มันยังหว่านค่ายลงไป
ลงหว่านแหอีกคือเก่าละพี่น้อง โอ้นะ เอากันขนาด คนบ่หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินกันห้าหกคน เจ็ดคน แปดคนนี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกัน อยู่ในใต้ป่าไผ่ ว้า ฮ่มดี เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ